สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หัวหินค่ะ และที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ คือบ้านพักแบบพูลวิลล่าทุกคนที่แบบจะบอกว่าสวยมากๆ อ้อนชอบทั้งดีไซน์สไตล์ แล้วก็บรรยากาศมากๆนะคะ ตรงนี้จะอยู่ตรงเขาเต่านะทุกคนที่นี่คือ The Stay สอง นะคะ ซึ่งเขามี สอง หลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะพักกันที่ The Stay หนึ่ง ซึ่งจะคนละสไตล์เลยทุกคน แต่ว่าจะเป็น feel แบบพูลวิลล่าแบบ luxury นะคะ ที่นี่พักได้สูงสุดถึง สิบห้า ท่านด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนข้างล่างและ สอง ห้องนอนด้านบนนะคะ ก็คือทั้งหมด ห้า ห้องนอนนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถพักได้มากกว่านั้น ยังไงลองติดต่อได้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบ ก่อนอื่นนะคะ อ้อนขอพาทุกคนนะคะ ทัวร์บริเวณโดยรอบเลยนะคะ จะบอกว่ามาถึงแล้วชอบมากทุกคน คือแบบมุมข้างหน้าคือเปิดเข้ามาแบบเป็นลานกว้างแบบนี้นะคะ ลักษณะของตัวอาคารเนี่ยจะมีความแบบมินิมอลหน่อยนะคะ แต่ว่าหลังเนี้ยจะมีความแบบเท่ๆนิดนึงด้วยนะคะ มีความแบบขาวตัดดำอ่ะทุกคน แล้วก็สระว่ายน้ำจะบอกว่าใหญ่มาก มีบริเวณของการแบบว่านั่งชิลหรือว่าปาร์ตี้แบบเนี้ยที่กว้างมากๆ มีเตาบาร์บีคิวด้วย เดี๋ยวเราจะออกไปซื้ออาหารทะเลมาทำกินกันนะคะ มาแบบปาร์ตี้บาร์บีคิวกันตรงนี้ ชอบสระมากสระสวยทุกคน ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านในกันค่ะ
อันนี้ไหมคะเอานางเอากระดองออกแล้วเอาลำนักด้วยนะ ถ้าเป็นมะขามถ้าแบบนื้อนุ่มเป็นมะขามแต่ถ้าจอกกรอบ
กลับมาจากการไปช็อปอาหารทะเลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อเตรียมอาหารเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือเราจุดไฟกันไม่เป็นนะคะ ก็เลยเรียกให้พี่เขามาช่วยจุดอยู่นะ ซึ่งจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่คือแบบเพื่อนๆ happy มาก แล้วก็ตัวอ้อนก็คือแบบ happy มากๆทุกคน คืออันนี้คือแบบโถงกลางของบ้านใช่ป่ะ แล้วมันกว้างมาก มีทีวีที่แบบจอใหญ่ แล้วก็เป็นสมาร์ททีวีนะคะ โซฟาคือนั่งสบายมาก ใหญ่ด้วยทุกคน คือที่เนี่ยรองรับคนได้แบบเกือบ ยี่สิบ คนยังยังได้อะอ้อนคิดว่านะ แต่ว่าที่อ้อนมาเนี่ยประมาณ ห้า คน ซึ่งอ้อนว่าแบบกำลังดีมากหลวมๆเลยนะคะ ซึ่งสำหรับอาหารทะเลนะคะ อ้อนออกไปซื้อมาที่เขาตะเกียบเนอะก็แนะนำเพราะว่าจะมีแบบว่าอาหารทะเลสดอะเยอะ แล้วก็สามารถแบบว่าสั่งให้เขาทำอาหารมาได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกดีนะทุกคน แล้วก็ไม่ห่างจากตรงนี้มากนะคะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ตรงเขาเต่าใช่ไหม วิวข้างหลังของบ้านก็จะเป็นวิวแบบวิวเขา บรรยากาศยามเย็นตอนนี้คือดีมากๆนะคะ คือที่เนี่ยเขามีเตา มีอะไรให้เสร็จสรรพ แล้วก็ชุดครัวคือแบบใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าห้องนอนของเขาเนี่ยในทุกๆห้องนอนนะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย เออ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆ คือแบบว่ามากันเป็นครอบครัวแบบหลายๆครอบครัวยังได้เลย แล้วมาจอยกันหรือเป็นแก๊งเพื่อนแบบเราก็ได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวอ้อนขอตัวออกไปชิลกับเพื่อนๆก่อนนะคะ เริ่มหิวแล้วอะทุกคนไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านนอกกันเนาะ นี่อาหารของเรานะคะ มื้อเย็น ซื้อมาเป็นแบบสดๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปิ้งเอาเนอะแล้วก็อันนี้ข้าวผัดสั่งมาเลย คือบางร้านเขาก็จะแบบสั่งทำสั่งทำเป็นแบบสำเร็จแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือหิวอย่างใจจดใจจ่อทุกคนนั่งรอแบบกำลังพยายามจุดเตานะคะ ซึ่งยากมาก พยายามจุดกันเองแล้วตั้งแต่แบบว่า มาถึงอ่ะ เออ ก็แบบกะว่าจุดจุดเตาก่อนเลย ซึ่งไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติด นี่พี่ๆเขาก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กินไหมดีกว่า นี่กุ้งได้แล้วนะคะ หอยเชลล์อร่อยมากแป๊บเดียวหมด อันนี้คนปิ้งของเรานะคะ นี่นะทุกคนทริปนี้นะคะ เรามากับเพื่อนๆตอนสมัยมหาลัยเลยนะ นี่นะคะน้องเมย์นะคะ Hi ไลท์นะทุกคน อี บี นะคะ คนนั้นหัวหยิกๆ อี บี สำหรับเมื่อคืนนะคะ นอนหลับสบายมากๆทุกคน ซึ่งจริงๆอะตอนเช้าเรากะว่าเราจะแบบว่าตื่นมาถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำกันอีกรอบนะคะ แต่ว่าฝนตกค่ะเมื่อคืนคือแบบฝนตกหนักมากก็เลยนอนต่อนอนสบายมากทุกคน แล้วก็บริเวณโดยรอบอะกว้างมากๆออนชอบแนะนำเลยนะคะเกิดว่าใครจะมาปาร์ตี้แล้วแบบว่ามากันแบบเป็นแก๊งได้ถึงสิบห้าท่านเลย หรือจะมากกว่านี้ก็คือลองทักไปสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวออนขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้เลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราขอตัวออกไปหาอะไรกินนะคะ เดี๋ยวพาไปคาเฟ่เก๋ๆค่ะอันนี้นะคะ เราสั่งมาเป็น dirty นะทุกคน อืม อร่อย
มีที่กรุงเทพกินทุกวัน
นี่ของของของเมย์เมย์สั่งเป็นอะไรมา ของเมย์ก็น่ากิน อ๋อ ของเมย์เป็นดาโกน่า
อืมดาโกน่า
เป็นดาโกน่าคาราเมลนะทุกคน อร่อยมากใช่ไหม
หอมอ่ะ
ส่วนของไลท์จะเป็นมอลเล่คอฟฟี่นะคะ มุมน่ารักนะทุกคน แต่ว่าอาจจะแบบเป็นคาเฟ่แบบเล็กๆนะคะ เหมาะกับการแบบสาย cafe hopping เนอะแบบมาแป๊บนึงมาแวะจิบกาแฟแล้วก็ไป แล้วก็มีขนมด้วย อ้อนสั่งมาเป็นชีสเค้กนะคะเพราะภายในร้านคือน่ารักมาก แต่ตอนนี้มีคนเยอะนะคะ ก็เลยออกมานั่งข้างนอกนะ เดี๋ยวไปดูรูปว่าได้รูปประมาณไหนค่ะอาหารที่นี่อร่อยเหมือนเดิมเลยทุกคน จะบอกว่าสปาเกตตี้อร่อยมาก แล้วก็ตอนนี้เรากำลังข้ามมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของพุทธรักษาเนาะ ซึ่งพุทธรักษาคือจะเป็นโรงแรมใช่ป่ะ แล้วก็มีทางร้านอาหาร oversize ที่เราไปทานเมื่อกี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านอบอวน ซึ่งเบเกอรี่อร่อยมาก ครัวซองอร่อย เราก็เลยจะแวะมาซื้อครัวซองนะคะ ไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรากะว่าจะทำ breakfast กินเองกันที่บ้านเลย จะได้ไม่ต้องออกมาหากินแล้วเนาะเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าคือฝนตกทุกคนแล้วมันก็เลยนอนกันจมอยู่แต่ที่พักแบบไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม และคืนนี้นะคะบ้านที่เราพักนะคะคือ The Stay หนึ่งนั่นเองนะทุกคนซึ่งหลังนี้นะคะ พักได้สูงสุดถึง สิบสอง ท่านเลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครัวคือแบบครบมากๆเลยนะทุกคนสระว่ายน้ำคือใหญ่มากแล้วเป็นระบบน้ำเกลือด้วยนะคะ หลังนี้จะตกแต่งสไตล์แบบ Western Modern นะคะ ซึ่งสวยมากมีความแบบขาวๆ clean ๆแบบนี้เนาะก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่จะมาเป็นแบบแก๊งเพื่อนแบบเรานะคะ หรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ได้ ตอนนี้เรากำลังจะทำสเต็กกินนะคะ มื้อเย็นของเรานะทุกคน เมนูวันนี้มีอะไรบ้างคะ
สเต็ก สเต็ก แล้วก็สเต็กค่ะ
อ๋อมีสามอย่างเลยนะคะ มีเนื้อวัวเนาะ
ใช่ หมู
แล้วก็หมู แล้วก็เดี๋ยวมี pork chop ด้วยนะคะ คือแบบที่นี่คือแบบอุปกรณ์ครบมากๆอะ อย่างหลังเมื่อวานนะคะ ก็คือมีอุปกรณ์ครบมาก มีตู้อบ มีเครื่องล้างจานด้วย แต่ว่าหลังนี้ไม่มีเครื่องล้างจานเนาะ หลัง
ฝั่งนี้มีเครื่องล้างจาน
มีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเค ก็คือว่าอุปกรณ์ครบเอาง่ายๆ ใครที่เป็นสายแบบว่าชอบทำครัวหรือว่าจะมาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยอ้อนว่าที่เนี่ยดีมากๆทั้งสองหลังเลย แต่ว่าหลังเนี้ยจะเล็กกว่านิดนึงขนาดย่อมกว่านะคะ อืม น่าทานมากเสร็จแล้วนะคะหนึ่งชิ้น หอมมาก ทางเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อเท่าไหร่อะนะคะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าหั่นผิดหั่นถูกยังไง แต่จะบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน เพราะว่าหอมมาก ชิมมานะ อืม ได้อยู่ แต่ว่าอ่อนเค็มไปหน่อยอาจจะต้องแบบใส่ไปอีก ต้องแบบเอามาป้อน มื้อเช้าที่แสนวุ่นวายและไข่ดาว ที่เป็นแบบวงรี และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเช็คเอาท์กันแล้วทุกคนมาสรุปกันหน่อยนะคะสำหรับที่ The Stay หัวหินนะคะสำหรับอ้อนเนี่ยชอบมากๆประทับจริงๆประทับใจทั้งสองหลังเลยแต่ว่าส่วนตัวชอบ The Stay หนึ่งมากกว่าเพราะว่าชอบความ clean clean แบบนี้นะคะคือถ่ายรูปสวยมากในช่วงเช้าแต่ส่วนหลังนู้นสวยในตอนเย็นเออคนละ feel ถามเพื่อนหน่อยบีชอบหลังไหน
ชอบหลังใหญ่เพราะว่าชุดครัวใหญ่มากแล้วก็ห้องนั่งเล่นใหญ่อุปกรณ์ครัวคือครบก็คือมาที่นี่แค่เตรียมเนื้อสัตว์อาหารทำเองครบหมดเลยครบทุกอย่าง
อืม
ชอบบ้านหลังนู้นบ้านหลังใหญ่แต่ว่าตอนคืนสวยมากเพราะว่าเราอยู่กันคืนกันเยอะเนาะแล้วก็เราห้องครัวนู้นไฟสวยทีวีใหญ่โซฟาใหญ่คือโทนมันได้อะก็คือชอบอันนู้นมากแต่ถ้าตอนกลางวันอะเขาเรียกอะไรชุดว่ายน้ำอะก็คือที่นี่
อืม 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 อืมอืมอืม เออใช่เพราะว่า breakfast ตอนเช้าที่เราถ่ายกันคือสวยมาก
ที่นี่ถ่ายชุดว่ายน้ำสวยกว่า อืม ใช่ใช่คนละ feel
เออแล้วแบบเนี่ยแดดแรงๆอย่างเงี้ยทุกคนคือมุมนี้มันจะสวยมาก
อืม
คือมันได้ feel คนละอย่างเนาะ
ใช่ใช่ family ก็อันนู้นปาร์ตี้คืออันนี้
เออแต่ว่า อืม เออ ตอนนี้นะคะเรา ก็มาอยู่กันอีกคาเฟ่หนึ่งแล้วค่ะ อยู่ที่ Bonnie on the Beach นะคะ หรือว่า Bonnie Cafe เนี่ยแหละนะทุกคนจะเป็นแบบ feel beach cafe ที่ร้านอ่ะไม่ได้ใหญ่มากแต่มีบริเวณ outdoor เยอะ แล้วก็อยู่ริมหาดเลยนะคะ
ใช่
กินกาแฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือร้อนมาก เพราะว่าถ่ายรูปกันแบบมันมากทุกคน คือมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยเพราะว่าแดดดี
ใช่ วันนี้แดดดีมาก
อันนี้ก็แนะนำนะคะ เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ว่าฮอตมากๆ ซึ่งวันนี้ถือว่าเราอะโชคดี เพราะจริงๆแล้วเขาบอกว่ามากันแล้วแบบคนเยอะมาก fail กันไปเยอะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ถือว่ากำลังดีแต่ว่าคนก็เยอะอยู่ดีอะเออแต่ว่ามุมเขาเยอะเนอะมันมีแบบที่
ใช่
outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ยพาสุนัขมาได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเนอะดีงามมากๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องประมาณนี้เลยทุกคนเพราะว่าจบคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ ก็มาปิดกันที่แบบชายหาดแบบนี้เนอะเออคลิปนี้ก็ happy ไหม
แฮปปีมาก
อืมมาเที่ยวกับเพื่อนๆ ซึ่งแบบไม่ได้เจอกันนานมากๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละทุกคนไม่ได้เจอกันเป็นแบบปีสองปีเลยนะคะ แต่ว่าทริปนี้ก็คือ happy มากๆ เพราะว่ามาพักเป็น feel แบบเหมือนพูลวิลล่าที่เป็นแบบ private pool ก็คือจะมีแค่เราเนาะ
ใช่ อือฮึ
กิจกรรมก็คือมีแค่เรามานั่งพูดคุยกันดูหนัง ฟังเพลงทำบาร์บีคิวปิ้งย่างกินกันอันนี้คือ happy มากๆ แล้วก็ที่พักก็คือดีงามมีความแบบหรูหรา
ใช่
ทุกอย่างเขาเลือกเฟอร์นิเจอร์คือแบบดีมากๆ อันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับสายปาร์ตี้สายแก๊งเพื่อนหรือว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมากันได้เลยนะคะ
อือฮึ
คลิปนี้อ้อนกับไนท์นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคน แต่ว่าเพื่อนๆแอบไปหลบแดดแล้วนะ ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกยังไงฝากรอติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย